พระครูสาครสุธรรมพรก็ขึ้นมาแล้วนะครับเดินทางมาแล้ว นะก็ขออาราธนานิมนต์ท่านขึ้นมาสู่ศาลาได้เลย นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะ ครับช่วงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นก็ขึ้นมาก่อน นะ มารับมาต้อนรับบรรดาสา นะครับญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา นะครับ ก็เดินทางมานะครับได้มารับ กับบรรดาสาธุชนที่เดินทางมาถึงลานบุญของวัดเจริญสุขาราม ครับในช่วงนี้ นะครับส่วนด้านอาหารด้านล่างนะครับถ้า ท่านพร้อมก็ลุกขึ้นมาด้านบนได้เลยด้าน ซ้ายมือแล้วก็เลี้ยวขวา นะครับ มีเจ้าหน้าที่ของเรากำลังจัดอาหารอยู่ นะกำลังจัดอาหารอยู่ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เดินทางขึ้นมาบนศาลาแล้วก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ พระเดชหลวงพ่อพระครูสาครสุธรรมพรหรือว่าหลวงพ่อสายของเรา นะครับตอนนี้ท่านก็ขึ้นมารับแขกหรือว่าให้พบปะพูดคุยกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาพระเดชพระคุณของพระเดชพระคุณของหลวงพ่อกัน นะครับ ครับช่วงนี้ก็อาจจะร้อนสักนิดหนึ่ง นะ เพราะว่าอย่างที่ประชาสัมพันธ์ไป นะครับอาจจะร้อนสักนิดหนึ่งเพราะว่า เรื่องระบบไฟฟ้าของเรานั้นยังไม่เรียบร้อยต้องขออภัยไปด้วย นะครับงานนี้นะครับ ก็คง คิดว่าอีกไม่นานนะครับระบบไฟฟ้าของเรา ในหอฉันหอสวดมนต์นี้ก็คงจะเสร็จเรียบร้อย นะครับคงจะเสร็จเรียบร้อย นะครับ เวลาเราจัดงานที นะครับทีนี้ก็จะได้ไม่ร้อนละนะครับระบบไฟฟ้าเราพร้อม นะครับเราก็ต้องอาศัยแรงบุญแรงศรัทธากันอีก นะครับของบรรดาสาธุชนที่ช่วยกัน นะครับสละทรัพย์กันคนละเล็กคนละน้อย นะครับร่วมกันเป็นกองใหญ่ๆอย่างที่เราเห็น นะครับไม่ว่าจะเป็น กฐิน หรือว่าพระป่าสามัคคีของเรา นะครับเราก็มาร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับในการก่อสร้างทุกบาททุกสตางค์ในวันนี้ พระเดชพระคุณก็จะซื้อวัตถุเอามาก่อสร้างหมดเลยระบบไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา นะครับ ซึ่งตามห้องหรือว่าห้องน้ำต่างๆนะครับเราก็จะได้เดินให้ถูกต้องระบบไฟฟ้านะครับพัน ครับตอนนี้พระเดชพระคุณ ทุกรูปของบางไผ่เตี้ยนะครับที่จำพรรษาไตรมาสที่ผ่านมานะครับก็ขออาราธนานิมนต์ขึ้นสู่ศาลา นะครับขออาราธนานิมนต์ทุกรูป แล้วก็ขอได้เชิญนะครับเจ้าภาพกฐิน เจ้าภาพพระป่า กับบรรดาสาธุชนที่เดินทางมาถึงลานบุญของวัดเจริญสุขาราม ครับในช่วงนี้ นะครับส่วนด้านอาหารด้านล่างนะครับถ้า ท่านพร้อมก็ลุกขึ้นมาด้านบนได้เลยด้าน ซ้ายมือแล้วก็เลี้ยวขวา นะครับ มีเจ้าหน้าที่ของเรากำลังจัดอาหารอยู่ นะกำลังจัดอาหารอยู่ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เดินทางขึ้นมาบนศาลาแล้วก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ พระเดชหลวงพ่อพระครูสาครสุธรรมภรณ์หรือว่าหลวงพ่อสายของเรา นะครับตอนนี้ท่านก็ขึ้นมารับแขกหรือว่าให้พบปะพูดคุยกับบรรดาสัตว์ลูกศิษย์ลูกหา